ตั๊กแตน ชลดา เรียกค่าตัว 80,000 ทำคลิปเบิร์ดเดย์ แต่ตอนจบอย่างพีค อีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีมากความสามารถอย่างตั๊กแตน ชลดา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้จากช่องทางโซเชียล ที่ล่าสุดเธอได้เผยความประทับใจ ความเอ็นดูของเด็กๆ นักเรียนที่ทักหาเธอทาบทามให้มาทำคลิปอวยพรวันเกิดคุณครู ถามว่าเรทราคาเท่าไหร่ ทางฝ่ายตั๊กแตนบอกว่าเรทราคาปกติ 80,000 บาท ถามว่า 50,000 ไหวไหม แต่ตอนจบคือตั๊กแตนอัดคลิปส่งให้ฟรีๆ ไม่คิดเงินสักบาท พร้อมชมความน่ารักของเด็กๆ ที่ตั้งใจอยากทำให้คุณครู โดยทางเพจ Facebook ตั๊กแตนเผยโมเมนต์นี้ พร้อมบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่ามีแชทเด้งขึ้นมาเป็นเด็กนักเรียนน่ารักน่ารัก จ้างให้ทำคลิปอวยพรให้คุณครู เขาบอกว่าคุณครูเป็น FC ตั๊กแตน พร้อมส่งคลิปคุณครูนั่งฟังเพลงตั๊กแตนมา ยืนยัน โถลูก พี่แตนเอ็นดู ว่าแล้วก็แกล้งซะหน่อย เรียกไป 80,000 สู้ไหวเปล่า พร้อมทั้งบอกอีกว่าเรียก 80,000 ทำคลิปอวยพรวันเกิด หงายเงิบ ใครจะจ้าง ฮ่าฮ่าเอ็นดูในความน่ารักและไร้เดียงสาของเด็กๆ Happy Birthday นะคะ คุณครูตั้ม ความสุขล้นใจ ได้ทำให้คนมีความสุข ความสุขเล็กๆ ที่เงินทองซื้อไม่ได้ ได้ดูคลิปที่เด็กๆส่งมาว่าคุณครูดีใจและมีความสุขมาก เรายิ่งใจฟูเข้าไปอีก